เครื่องมือ ถอดข้อมูลจาก ltax 3000 เพื่อส่งเข้า ltaxOnline นะครับ ตัวนี้ เราก็จะถอดข้อมูลเจ้าของข้อมูลที่ดินข้อมูลสิ่งปลูกสร้างข้อมูลป้าย แล้วก็เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์นะครับ รูปป้ายและรูปสิ่งปลูกสร้างก็จะออกมาด้วยนะครับ พอถอดออกมาแล้วเราก็จะได้ไฟล์แบบนี้ แล้วก็จริงๆจะมีรูปแต่ว่ายังไม่ได้ มีตัวอย่าง ถอดเสร็จแล้วเราก็มาเมนู ltaxOnline เพื่อเลือกนำเข้านะว่าจะนำเข้าเจ้าของทรัพย์สินนำเข้าที่ดิน สิ่งปลูกสร้างหรือป้ายก็จะมีเมนูอยู่นำเข้ารูปนำเข้า ข้อมูลที่ดินข้อมูลสิ่งปลูกสร้างข้อมูลป้ายนะครับ เดี๋ยวจะลองถอดให้ดูเอาป้ายก่อนแล้วกันมีน้อยมีประมาณ86ป้ายแล้วก็ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับก็รอ อันนี้ขอย่อ โอเค นี่เราก็ปล่อยไว้ เขาก็จะเข้าไปเอาข้อมูล ของ อันนี้เป็นข้อมูลป้ายก็จะเอาข้อมูลของป้ายแต่ละป้ายนะครับทั้งหมดทุกป้ายนะครับ ออกมาแล้วก็มาสร้างเป็นไฟล์ Excel พร้อมกับ โหลดรูปด้วยนะครับ โหลดรูปออกมาเป็น ชื่อรูปก็จะเป็นชื่อเดียวกับรหัสป้ายนะครับ ชื่อรูปป้ายก็จะเป็น ชื่อเดียวกับรหัสป้ายแต่ถ้าเป็นชื่อรูปสิ่งปลูกสร้างก็จะเป็นรหัสเดียวกับ รหัสของสิ่งปลูกสร้างนะครับ พอได้โฟลเดอร์รูปนี้มาถ้าเกิดเราจะนำเข้ารูปป้าย เราก็ นี่นะครับก็มาคลิกปุ่มนำเข้ารูปป้ายแล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์นี้ เขาก็จะนำเข้าไปเองเขาก็จะไปหารหัสหาชื่อรูปแล้วก็รหัสป้ายเพื่อนำเข้าเองนะครับ อันนี้ข้อมูลตัวอย่างที่ เคยโหลดก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูตัวอย่าง เราลองลากมา เป็น CSV นะครับแล้ว ลากมาเปิดใน QGIS ก็ได้นะครับ ถ้าเปิดใน Excel อาจจะต้องแปลงหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ส่งเข้า ltaxOnline ได้เลยด้วยเครื่องมือเมนูสีชมพูเนี่ยนะครับเมนูฝั่งนี้ ส่วนวิธีใช้นะครับก็จะอยู่ที่เมนู คู่มือและอื่นๆนะครับก็มาที่คลิป YouTube ตรงนี้ แล้วก็คลิปสอน ตัว GS แล้วก็ตัว นำเข้า ltax 3000 และ ltaxOnline นะครับ การนำเข้าอัตโนมัติด้วย LBot นะครับอยู่ที่นี้เราคลิกเข้าไป มันก็จะเป็นหน้าโปรแกรมเหมือนกันนี่แหละนะครับแต่ว่าเวลาคลิกเข้าไปแต่ละปุ่ม ไม่ใช่เป็นเครื่องมือทำงานแต่จะเป็นคลิปสอนนะครับอย่างเช่น วิธี เปิดโปรแกรม ltaxOnline เนี่ยทำไงแล้วก็ เรากดดู มันก็จะเป็นคลิป
วาดแปลงเพิ่มขึ้นมาหนึ่งแปลง
YouTube สอนอย่างเงี้ยนะครับก็จะลิงก์ปุ่มต่อปุ่ม แต่ก็ยังไม่ได้ฝังไว้หมดทุกอันนะครับ โอเค ตัดคลิปมาที่ตอนจบแล้วนะครับอันนี้คือ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะได้รูปนะครับแล้วก็ ไฟล์ข้อมูลเป็น Excel นะครับตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวลองถอด เจ้าของทรัพย์สิน อันนี้ผมถอดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับมีอยู่ 6,500 กว่าราย แต่ว่าผมลบ 1,000 แรกออกนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะ ลองถอดใหม่ ถอดข้อมูลเจ้าของอันนี้จะเร็วหน่อยนะเพราะไม่มีรูปแล้วก็ไม่มีแผนที่นะครับอันนี้จะ วิ่งค่อนข้างเร็ว ถ้ากรณีที่ข้อมูลมีมากนะครับ โปรแกรมจะเก็บ ทีละไฟล์เป็นทีละไฟล์ไฟล์ละ100รายการนะครับ ไฟล์ละ100รายการ ก็หั่นเป็นส่วนๆไว้นะครับ แล้วก็จะมีการ ในระหว่างพอ บันทึกเป็นไฟล์เสร็จ โปรแกรมโค้ดก็จะสั่งเคลียร์ memory ออกนะครับ ให้เครื่องว่างให้ memory ว่างนะครับแล้วก็เริ่มทำงานใหม่ โอเคอันนี้100รายแรก100ไฟล์แรกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู เคลียร์ memory ตลอดนะครับก็จะทำให้ เครื่อง ทำงานได้เร็วนะครับโอเคอันนี้100รายการแรก คือสามารถ ใช้เครื่องมือปุ่มสีชมพูนะครับปุ่ม ltaxOnline นะดึงเข้าคีย์เข้า ข้อมูลเจ้าของได้เลยนะครับ ปุ่มเนี้ยนะครับ สมมติว่าผมมาไอไฟล์เมื่อสักครู่นี้หนึ่งคนรายที่1ถึงรายที่100นะครับเอา อันนี้แล้วกัน ก็จะมี ปรับปรุง รายเดิมเพิ่มรายใหม่ 2.2 นะครับอันนี้ ถ้าเจอรายเดิมก็จะเข้าไปปรับปรุงรายละเอียด ถ้าไม่ค้นแล้วไม่เจอก็จะเพิ่มเป็นรายใหม่เอาอันนี้แล้วกัน เพิ่มเฉพาะรายใหม่ถ้าเจอรายเก่าแล้วก็จะข้ามไป ถ้าอันไหนไม่มีก็จะเข้าไปคีย์นะครับก็คลิกเข้าไป เอาไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ที่ ถอดข้อมูล ltax 3000 ถอดข้อมูลเจ้าของ เอา อันดับที่1ถึง100นะครับ ที่เพิ่งถอดออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ เปิด แล้วก็รอ จริงๆถ้าคอมพิวเตอร์ไหว มันก็เปิดหลายหน้าต่างได้แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ไม่น่าไหวก็น่าจะเป็นการ ไปรอคิวนะครับ อันนี้เป็นทำเป็นระบบปิดคือให้ใช้ driver ให้ใช้ Google Chrome ร่วมกันที่เดียวมันก็เลยเป็นการไปรอคิวนะครับ ก่อนหน้านี้ ใช้ Google Chrome ของ Windows คือสั่งเปิดหลายๆหน้าได้ แต่อาจจะมีปัญหากับ Google Chrome แล้วก็ Driver เวอร์ชันของมันนะครับ ก็เลยทำเป็นระบบปิดเผื่อลง ถ้าลงบอทหลายตัวลงบอทของคนอื่น ก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันนะครับ โอเค อันนี้ผมขอปิดก่อน โอเค เดี๋ยวเรานำเข้า